ไม่ควรนะครับ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ถ้าจะจามจริงๆ อันดับแรกเลยก็ให้เอาผ้าเช็ดหน้ามาปิดให้มิดชิดแล้วก็จาม <coughs> ชี่ไป หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือยกแขนเสื้อให้จามชี่ไป อ่ะ ข้อเสียของการกลั้นจามก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยความดันมันจะเลี่ยง มันจะเปลี่ยนทิศทาง ความดันแทนที่มันจะออกทางปากหรือทางจมูก มันจะขึ้นไปทางหูชั้นกลาง พอหูชั้นกลางมันก็จะไปกระแทกกับแก้วหูเรา หรือว่าอวัยวะหูชั้นกลางกระดูกปลายประสาท ก็ทำให้เราหูอื้อหนักหูปวดหูได้ บางคนแรงๆมากเนี่ยอาจจะทำให้แก้วหูฉีกขาดได้ เปรียบเสมือนเราเคยขึ้นเครื่องบินไหมครับ แล้วก็เรารู้สึกหูอื้อไหม แล้วเราทำไงฮะ เราจะปิดปากปิดจมูกแล้วก็เบ่งออก จำ จำได้ใช่ไหมครับ อันที่สองคือไปไหนได้อีกอะ ไปเบ้าตาได้ครับ ถ้าเรากลั้นจามเนี่ย ความดันมันขึ้นตาได้ อาจจะทำให้เส้นเลือดฝอยที่ตาขาวแตกได้ บางคนปวดลูกตาได้ ผู้สูงอายุบางคนอาจจะทำให้ เอ่อ จอประสาทตาลอกได้นะครับ อันที่สามคืออั้นมากๆเนี่ย กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออกผมอาจจะอักเสบได้ อาจจะเจ็บได้ บางคนเจ็บชายโครงได้นะครับ บางคนถ้าแรงมากอาจทำให้ซี่โครงที่มันเปราะบางอยู่แล้วแตกหักได้ สุดท้ายคือเวลาเรากั้นเนี่ย ความดันมันขึ้นสมอง อาจจะทำให้มึนปวดศีรษะได้ บางคนนะฮะอาจจะหน้ามืดเป็นลมได้ เหมือนการกั้นจามเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยไม่เหมาะสมนะฮะ ถ้าเราใช้ในพื้นที่แคบพื้นที่ปิด อยากให้รู้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เวลามันอยู่ในพื้นที่ปิดแล้วเป็นละอองเนี่ย มันก็เปรียบเสมือน พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งเราก็สูดเข้าไปนะ พอสูดเข้าไปเนี่ย บางคนได้กลิ่นแอลกอฮอล์ติดจมูก บางคนแสบจมูก บางคนแสบตา บางคนแสบคอเลยนะครับ พอเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย มันกระตุ้นให้เกิดภาวะจมูกอักเสบหรือทางเดินหายใจอักเสบได้นะครับ ระยะยาวอาจจะยังไม่มีข้อมูลชัดเจน แต่มีการรายงานแล้วฮะว่าแม้กระทั่งเด็กเนี่ยอันตรายได้ แอลกอฮอล์สเปรย์เราจะใช้ในพื้นที่เปิด เราจะไม่ใช้ในพื้นที่ปิด เช่นโรงงานโรงพยาบาลในพื้นที่เปิด ซึ่งมีพื้นที่จำนวนมาก ซึ่งเราประเมินแล้วเราเอาไปถูเราเอาไปเช็ดแอลกอฮอล์ไม่ไหว เราก็เลยจะใช้สเปรย์หรือแอลกอฮอล์กันพ่นเอา พ่นเสร็จเราก็รอให้มันระเหยมันก็ฆ่าเชื้อไปในตัว แต่สำหรับประชาชนเนี่ยไม่ควรเพราะแอลกอฮอล์ที่เราพ่นใส่ตัวเนี่ยมันเรา direct เข้าจมูกเราเลย แล้วเป็นพื้นที่ปิด อันนี้ไม่ควรนะครับเครื่องผลิตความชื้น humidifier เป็นอะไรที่ดี เพราะอากาศที่แห้งมากก็ไม่ดี การทำให้ลมมันชื้นเนี่ย ลมเนี่ยก็จะเหมาะต่อการหายใจนะครับ ส่วนใหญ่ความเหมาะหรือว่า ideal humidity ก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ชื้นมากๆ อันนี้อาจจะไม่ดีละ ชื้นมากๆเนี่ยก็จะไม่ดีต่อคนไข้ทั่วไป คนไข้ภูมิแพ้ แม้กระทั่งคนไข้โรคปอดและทางเดินหายใจ ภาวะชื้นเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดการเหมือนกับเป็นพาหะในการแครี่ฝุ่น อย่าลืมนะฮะฝุ่นมันล่องลอยในอากาศ แต่ถ้ามันมีความชื้นเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหมันจะเกาะกับความชื้นได้มากขึ้น แล้วก็กระจายไปไกลขึ้น ดังนั้นความชื้นเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้อง ต้องมีเครื่องวัดความชื้นด้วย อย่าให้มันชื้นมากนะครับ การใช้ยาดมเกิด habitual เป็นนิสัยฮะต้องดมอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยระยะยาวอาจจะไม่ดี โดยเฉพาะคนที่ชอบปักยาดมไว้ที่จมูก ยาดมจริงๆแล้วมีที่ใช้ในกรณีที่เรามีอาการเฉียบพลันเท่านั้น เช่นวิงเวียนศีรษะนะครับ หน้ามืดตาลาย เพราะว่าการที่ใช้เมนทัลเนี่ยมันจะกระตุ้นระบบปลายประสาทให้เราเหมือนกับ พูดภาษาบ้านๆนะฮะ คือเหมือนกับสมองเปิด ทำให้เราตื่นตัวมากขึ้นนะครับ โดยใช้หลักการกลิ่น แต่การใช้ระยะยาวเนี่ย ปัจจุบันก็ผมก็ยังไม่ได้เห็นข้อมูลชัดเจนนะครับ ภูมิแพ้จมูก หนึ่งในสาเหตุที่กระตุ้นคือแอลกอฮอล์ คนไข้ที่เป็นโรคคัดจมูกเรื้อรัง ภูมิแพ้เรื้อรัง ไอจามฟึดฟัดเรื้อรังเนี่ย Saturday night เนี่ย วันอาทิตย์ตื่นมาจะหนักหัวจะคัดจมูกละ เพราะว่ากินแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์จะเป็นสารที่กระตุ้นให้ภูมิแพ้จมูกมากขึ้น จมูกบวมง่ายขึ้น อันที่สองคือแอลกอฮอล์เองก็กระตุ้นให้ภาวะหอบหืดและถุงลมโป่งพองกำเริบ ดังนั้นมันไม่ได้กระตุ้นโดยตรงแต่มันกระตุ้นทางอ้อมผ่านทางสารอักเสบ ผ่านทางน้ำแข็งความเย็นนะครับ